สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเก้า เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ นะครับวันนี้มาติดตั้งประตูรีโมทให้ลูกค้านะครับอยู่แถว ดอนเมืองนะครับอันนี้ลูกค้าติดเป็นแบบมอเตอร์ยกสูงนะครับ ยกจากพื้นดินขึ้นสูงนะครับ เพื่อกันน้ำท่วมนะครับ หรือว่าถ้าจะ เอาสูงขนาดนู้นเลยก็ได้นะครับสามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็วิธีการใช้งานก็เป็นปุ่มเดียวนะครับกดหนึ่งครั้งก็คือปิดนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับช่างวุฒินะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด นะครับรับติดตั้งทั่วกรุงเทพและเขตปริมณฑลนะครับ สามารถติดต่อสอบถามราคาหรือสอบถามวิธีการ ติดตั้งเขตนอกพื้นที่นะครับ บางทีอยู่ระยะขอบใกล้ๆกรุงเทพก็เราก็ไปติดให้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็กดอีกทีนึงก็เปิดนะครับ อันนี้เป็นโครงการหมู่บ้านนะครับ ติดตั้งประตูรีโมทเวลาฝนตกฟ้าร้องก็ไม่ต้องลงมาเปิดประตูยากนะครับ กดรีโมทเปิดในรถได้เลยนะครับ ตอนนี้เวลามันปิดมันก็จะล็อกเองโดยอัตโนมัตินะครับก็ไม่สามารถไม่ต้องล็อกกุญแจไม่ต้องล็อกอะไรนะครับพอมันปิดสุดมันก็จะล็อกระบบให้เองอัตโนมัตินะครับ โอเคอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณครับ